สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
อันนี้คือหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ของลูกค้า เอามาให้ซ่อม ฝาในมันหลุด ซึ่งฝาในของมันนี้ก็เป็นฝาอลูมิเนียม ที่จะมาปิดเป็นฝาปิดหม้อหุงข้าวนี้ แล้วตรงกลางของฝาอลูมิเนียมมันจะมียางซิลิโคนแล้วก็เจาะรูไว้ แล้วเขาก็ให้รูนั้นสวมเข้าไปในสลักตัวนี้ แล้วมันหลุด แล้วถ้าเราเอาฝาเนี้ยสามารถที่จะสวมเข้าไปในสลักตัวนี้ มันก็ใช้ได้เลย แต่สลักตัวนี้มันไม่อยู่เฉยๆ มันเคลื่อนที่เข้าได้ เคลื่อนที่ออกได้ ดันแล้วมันก็ยุบเข้าไป ก็จึงไม่สามารถที่จะเอาฝาในสวมเข้าไปในสลักได้ ก็คือเอาสลักอะเสียบเข้าไปในรูฝาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะเปิดฝา เพราะฝานอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกสองชั้น เห็นไหมชั้นในนี่ชั้นนอก เราก็พยายามไปเปิดฝานี้ออก ถ้าเปิดฝานี้ได้ข้างหลังเราก็มือจับไว้ที่สลักแล้วก็ดันเข้าไปในรูของฝาในได้สบายๆเลย แล้วก็จะทำอะไรมันง่ายละ เพราะผมจะต้องสวมแหวนสเตนเลสเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง มันก็ทำง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยคลายสกรูตัวนี้ คลายสกรูตัวนี้แล้วก็พยายามงัดเนี่ยรอบๆเนี่ย แต่มันไม่ออกมันแน่น แล้วพลาสติกนี่มันค่อนข้างจะกรอบแล้ว งัดเยอะเดี๋ยวแตก ก็เลยไม่ทำละ ก็เลยเปลี่ยนไปว่าข้างนอกมีจุดหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเปิดได้ ลองไปดูครับ ดูด้านนอกนี้ ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะเห็นว่าไอ้มือจับตรงเนี้ยมันจะมีแผ่นอยู่แผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดได้ เราก็พยายามที่จะเอามีดบางๆที่จะเสียบลงไปแล้วก็งัดออกมา แต่ลองนิดเดียวพลาสติกเป็นรอยเลย ก็เลยเลิก จริงๆแล้วดูท่าทางตัวนี้เปิดออกมาได้ ถ้าเปิดตัวนี้ออกมาได้ อาจจะมีสกรูยึดฝาในอีกทีหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะยังไม่เคยซ่อมมัน ก็สองวิธีนี้ก็ไม่เปิดละ เพราะว่าเดี๋ยวทำให้มันเป็นรอยเปล่าๆ ก็เลยใช้วิธีที่จะทำให้ดูต่อไปนี้ ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ยากไม่ง่าย เดี๋ยวลองไปดูครับ วันนี้เรามาซ่อมฝาหม้อกัน ฝาหม้อมันหลุด แล้วเราก็จะใส่เข้าไปไม่ได้เพราะว่า เนี่ยสลักตัวนี้มันจะ หนีเข้าไป เราก็จะมีเชือกไนล่อน ผูกเงื่อนตายไว้เลย เพราะว่าถ้าแม่มันจะหลุด นี่ ผูกเงื่อนตายไว้เลยแล้วก็เสียบเข้ามาในรูนี้ โอเค ทีนี้ก็ดึง เนี่ยมันเข้ามาในรูแล้วใช้ได้แล้วจบแล้ว ทีนี้เราก็หาวิธีแกะเชือกออก เราก็ใช้มีดตัดเชือกออก โอเคเชือกหลุดละ ทีนี้ เราก็จะเอาคือถ้าใครมีลวดสแตนเลสยิ่งดีเลยแต่ผมไม่มีผมเลยใช้แผ่นสแตนเลสพับ เนี่ย พอเราสแตนเลสพับเสร็จแล้วมันก็ให้มันได้ประมาณเนี้ยแล้วเราก็สวมเข้าไป เพราะว่าถ้าเราไม่สวมสแตนเลสนะ เนี่ยไอ้รูหายใจเนี่ยมันจะหลุด เนี่ย พอเราเปิดปุ๊บรูหายใจมันจะเคลื่อนเนี่ย มันจะเคลื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องยึดรูนี้ให้มันอยู่ให้ได้อย่างเงี้ย เนี่ยล็อกแล้วก็ เนี่ยเราต้องดึงมันออกมาแล้วก็เอาแหวนนี้ใส่เข้าไปเป็นแหวนสเตนเลส พอใส่เข้าไปได้แล้วเราก็จะบีบแหวนนี้ให้มันรัด มันทำค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่า โอเคใช้ได้แล้วล่ะ เนี่ย อันนี้ไม่หลุดละ เนี่ย ยกขึ้นมามันไม่หลุดละ เพราะอันนี้เราดันเข้าไปอยู่ระดับหนึ่ง เนี่ย ใช้ได้ละ เนี่ย อยู่ละ มันใส่ยากมากนะครับ โอเค เนี่ย โอเคนะ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิวลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดครึ่งราคา เหลือ 35 บาท
Sujiko สบู่ลาโนลีนกลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน GMP มีใบรับรองสารออร์แกนิกจาก Ecocert ฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้งอย.
กลิ่นดอกซากุระญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลินแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ